สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าเราจำกันได้นะครับวันนี้ครบรอบหนึ่งปี วันที่สามพฤษภาคมปีที่แล้วเป็นวันแรกสุดที่เราเริ่มผ่อนคลายมาตรการต่างๆแต่หนึ่งปีให้หลังสามพฤษภาคมวันนี้ทุกอย่างเป็นอีกเรื่องหนึ่งขณะนี้เราก็อยู่ในช่วงขาขึ้นของวิกฤตโควิด สิบเก้า เรามีอัตราการเสียชีวิตเมื่อหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ประมาณแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แต่ในวันนี้ตัวเลขของเมื่อวานขึ้นไปถึงตัวเลข ศูนย์จุดสามหก ถ้าตัวเลขต่างๆไม่ลดลงและกลับกันกลายเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าเรากำลังวิ่งเข้าไปถึงจุดวิกฤตที่แท้จริง ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ สิ่งที่จากนี้เป็นต้นไปผมขอความกรุณาจริงคนไทยทุกคนเราต้องช่วยกันละ การใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลา ผมย้ำนะครับการใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาไม่เว้นแม้กระทั่งอยู่บ้าน ตัวเลขในสัปดาห์นี้อัตราการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในบ้านในครอบครัวกับเพื่อนฝูงตอนนี้ถึงแม้อยู่บ้านเราไม่รู้หรอกใครจะนำเชื้อเข้ามาหรือเปล่ารักษาระยะห่างมันทำความสะอาดมือ ผมย้ำอีกครั้งเป็นหน้าที่คนไทยทุกคนต้องช่วยกันแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะขอมาตรการของผู้ประกอบการก็ขอให้ทำตามที่รัฐบาลกำหนดเอาไว้ มาตรการต่างๆเหล่านั้นไม่ได้คิดเองเป็นมาตรการมาจากข้อมูลต่างๆแล้วมีกระบวนการในการทบทวนว่าอันนี้มีความจำเป็นอะไรไม่จำเป็น สำหรับทุกคนวัคซีนเป็นหนึ่งในเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะทำให้เราปลอดภัย มันมีข่าวลือเยอะมากในเรื่องของวัคซีนแต่ผมให้ข้อมูลนะครับว่าความเสี่ยงที่อาจจะขึ้นจากการฉีดวัคซีนเมื่อเทียบกับตัวเลขอัตราการเสียชีวิตหรือความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า นั้นแตกต่างกันอย่างมากมาย ฉีดวัคซีนหนึ่งล้านคน มีโอกาสที่มีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงอยู่ตัวเลขประมาณสี่คนผลข้างเคียงหรือผลไม่พึงประสงค์ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่ติดโควิด สิบเก้า ตัวเลขของโลกในวันนี้หนึ่งร้อยคนเสียชีวิต สองจุดสอง คน มันเป็นตัวเลขที่แตกต่างกันอย่างมากมายเหลือเกิน ผมขอความกรุณานะวันนี้การฉีดวัคซีนไม่ใช่เพื่อตัวท่านเองอย่างเดียวเพื่อคนที่ท่านรักเพราะท่านจะได้ไม่แพร่เชื้อคนเหล่านั้นถ้าเราฉีดกันได้เยอะพอและทันเวลา เรากำลังจะช่วยประเทศ เพราะโควิด สิบเก้า มันจะอยู่ไม่ได้ถ้าคนในประเทศไทยมีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้นระดับหนึ่งขอความกรุณามั่นใจสิ่งเดียวที่มีอยู่ในสมองเราอย่างเดียวทำอย่างไรให้คนไข้ทำอย่างไรให้คนไทยปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ขอให้เชื่อกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอกันจริงๆผมขอร้องกันจริงๆเลยล่ะ ถ้าเราร่วมกันจริงๆผมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตอันนี้ไปได้ด้วยดีอย่ารอจนวิกฤตรุนแรงจนแก้ไขไม่ได้แล้วเราค่อยคิดออกนะครับขอบคุณทุกท่านครับ